សួស្តីមេพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับ ខ្មាតក៏សុំអនុញ្ញាតខ្មែរតែនេះបាទណា អុយដេញតែឯងនោះសក់ស្រែជិបខ្មែរណោះ อยู่สวนนะครับ นี่ก็ไปเนาะ นี่ดำสวายไป มันดำสวาย นี่นะครับ ยี่มันแจ้โต <laughs> นี่ครับ วันนี้ก็ปลูกต้นมะม่วงนะครับ ปลูกต้นมะม่วง ดำสวาย ดำเดิมสวายเนาะ นะครับ ก็ค่อยๆทำ ไปทับศัพท์ไปเขมรไปนะครับ <laughs> ช่อง PPN Channel ช่องนี้ก็ PPN Channel นะบัดนะ ก็អរគុណ គ្នាគ្នាដែលមកពីเมืองกอบគ្រប់គ្នាเนอะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มาจากกรุงเทพทุกๆท่าน ម្សិលមិញก็មកเที่ยวสวนខ្មាត เมื่อวานก็มาเที่ยวสวนผมเนี่ยนะครับ មកក៏ប៉ះភ្លៀង អូយ จะนับเลยครับ ភ្លៀង โอ้ ភ្លៀងระบาด ភ្លៀងจะนับ มาก็เจอฝนหนักเลย ฝนหาอะไรวะเยอะแยะเลยนะครับ น้องมาเที่ยวสวนก็ប៉ះភ្លៀង จะมาเที่ยวสวนก็โดนฝนนะครับ ก็ថ្ងៃនេះក៏เนาะ មានថ្ងៃហើយ วันนี้ก็มีแดดแล้วนะครับ เนาะ มาเรื่อยๆนะบัด เดินชมสวนไปเรื่อยๆเนาะ นี่ដើមសាក់นะ ដើមសាក់ថងกำลังល្អ កំពុងល្អเนอะ สักทองนะครับ มะฮอกกานีกำลังสวย มะฮอกกานีก็ល្អเนอะบัด ថ្ងៃនេះក៏ខ្មាតក៏ដាំនេះ ដើមនេះบัด ដែលគេនិយមគេណា ដែលគេហ៊ីតហ៊ីតនេះ មកមុនក៏ហ៊ីត អូ ហ៊ីត គេថាគេហៅអា អុយ ใบกระท่อม กระท่อมก้านแดง គេថាអញ្ចោះនេះ วันนี้ก็ปลูกต้นนี้ครับ ที่ก็ฮิตมากๆนะครับ กระท่อมก้านแดงนะครับ ได้มาจากน้องเขยนะครับ เอามาฝากหลายต้นอยู่นะครับ วันนี้ก็ปลูกละเรียบร้อยเนาะ นี่นะครับ កាត់ស្មៅ បើមើលคลิปមុនមកក៏កាត់ស្មៅ នេះកាត់ឲ្យស្លាស់เนาะ แล้วก็ឲ្យវាស្វិតស្អុយទៅเลย ก็ตัดหญ้านะครับ หญ้ามันรกมาก นี่ครับ โอ้ นี่ดำปีเดิมเนี่ยแบบนี้อันนี้ก็ กระท่อมก้านแดง ปลูกสองต้นนะครับ ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้นะครับ เดิมนี้ก็เดิม ทางไว้เนาะ ตะเคียนทองนี่นะจอ โรมดำเนี่ยมันนี่ตะเคียนทองปุ้งละออมันหามาปลูกนะครับตะเคียนทองกำลังงามเลย นะ อันนี้ก็กัดสมเบากัดตัวก็ เนาะช่องนี้ <laughs> สัน พลิก <laughs> นะครับ กับเมื่อกี้พูดว่าโอ้ยมีเคลื่อนไหวครั้งก็หมายถึงว่าช่องนี้ให้มีเคลื่อนไหวบ้างนะ ครับถ้าเราไม่ทำความสะอาดนี่ก็ นะมะม่วงนี้เราต้องเล็มกิ่งนะครับต้องเล็มกิ่งไม่งั้น มันจะหนาไปนะครับ สบายเบียร์ บาสดะกีนะแต่มาตรงนี่ จงเบียร์ โอ้สักทองปุงละออ โอ้ เดี๋ยวเด้อกลับกล้อง ฟ้าไป เลย นี่นะครับ ร้อนนิดหนึ่งนะครับบรรยากาศในสวนบ้านพีพัทยา วันนี้นะครับนี่ก็ศาลาใหญ่เลยเมื่อวานก็ เพื่อนๆมานั่งกันเต็มศาลานี่เลยครับนะ ก็ดีใจนะครับที่เพื่อนๆยังคิดถึงกันเพื่อนสมัยเรียนมัธยมเพื่อนคุณภรรยาก็เหมือนเพื่อนของเราเนาะ เมื่อวานก็ให้การต้อนรับ รู้สึกว่าจะ ประทับใจแล้วก็จะมาอีก ขอบคุณนะครับยินดีต้อนรับ โอ้ยเข้ามาดูเมื่อกี้ดีใจอย่างสองท่านนะครับ ตกใจเลยออกไปอีกแล้ว <laughs> เนาะ ให้ดูครับนี่ต้นพยุงต้นนี้ก็กำลัง มีฝักนะครับมีผลเต็มเลย ปีนี้ก็จะว่าจะลองเก็บแล้วก็เอามาเพาะนะครับต้นพยุงต้นนี้นะครับ ถัดมานี่ก็มะฮอกกานีเนาะมะฮอกกานีนะครับ ถัดมาอีก ทีนพยุงสามพยุงเลยนะครับ อันนี้ก็มาฆ่าไอ้ไม่ใช่ดิอันนี้ประดูนะครับ ปลูกแต่เล็กๆนะครับ โตเร็วมากๆลองหามาปลูกดูนะครับ ลองหามาปลูกดู นี่นะครับ นี่ก็ พยุงอันนี้ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับพอมีฝักแล้วก็ร่วงมาแล้วก็ขึ้น นะฮะกำลังขึ้นกำลังโตเจริญเติบโต เกือบตกสะพานเหยียบตัว นี่กระสักทองนะครับคอยดูกันนะครับ เนาะ เดี๋ยววันนี้ก็เก็บดอกแคอีกนะครับนี่ดอกแค ไม่ไหวเลย นี่นะครับเตี้ยๆนี่ก็เด็ดได้เลย เดี๋ยวต้องใช้บันไดปีนนะครับ ขนาดนี้ก็หนึ่งมื้อนะครับจิ้มน้ำพริกได้เลยเนาะนี่ดูฝักนี่นะครับโอ้ยนี่ ถึง ไม่นอกโอ้ยนี่ ครับดอกแค นะครับ ลองหามาปลูกดูนะครับ สักต้นสองต้นในที่ของท่านแล้วก็จะมีผักกินไปตลอด นะ นี่ก็เพื่อนๆมาเมื่อวานก็ประทับใจ ในต้นสักทองเนี่ยใบใหญ่มากๆนะครับมายืนถ่ายรูปกัน เจ้าของสวนเห็นแล้วก็ปลื้มนะครับขอบคุณนะครับที่เพื่อนๆชอบ นะ นี่คือสักทอง นะครับเป็นแบบเพาะเนื้อเยื่อนะครับต้น ใบจะใหญ่ต้นตรงนะครับ ก็ลงหลายๆต้นเลยนะครับนั่นก็สักทองนะครับ ศาลาไว้นั่งนะครับ เดี๋ยวไลฟ์สักแป๊บหนึ่งนะครับก่อนจะกลับไปกินข้าวเที่ยง นะ เริ่มร่มรื่นแล้วนะครับ นี่คือสักทองนะครับโอ้ยลองหามาปลูกดูนะครับ สักทอง ผมลงไว้เยอะเลยครับนี่ก็สักทองนะครับเห็นไหมฮะ ใบใหญ่มากๆนะนี่ก็ กระท่อมก้านแดงนะฮะ ต้องหมั่นดูนะครับไอ้พวกแปลกๆนี่ก็เอาออกนะครับเป็นหนอนเริ่มมา เราจะไม่ได้ฉีดพ่นยานะครับ นี่ก็คือผักหวาน นะครับผักหวาน ลองปลูกดู ส่วนนี้ก็กล้วยนี่กล้วยเป็นกล้วยหักมุก นะครับได้มาจากสะพานมอญนะครับ เนาะ มีกล้วยหลายกล้วยหลากหลายทั้งมะม่วงทั้งกล้วย ลองปลูกดูนะครับ โอ้ยวันนี้ลมเย็นเหลือเกิน ด้านหน้าสวนนะครับก็ร่มรื่น นะครับ มีบ่อน้ำเนาะ นี่กาแฟผมกำลังงามเลยนะครับนี่ทดลองปลูกหนึ่งต้น นี่ฮะกาแฟ อาราบิก้านะอาราบิก้าอะไรอย่างนั้นนะครับ นะ นี่ครับพยุง ต้นนี้ก็ใหญ่เริ่มใหญ่แล้วนะครับแล้วก็ตัดแต่งกิ่งนะครับ พอเราตัดแต่งกิ่งเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ เป็นฟืนนะเป็นฟืนแบบธรรมชาตินะครับ ก่อนที่เพื่อนจะมาอันนี้ก็ผมกองไว้ตรงนี้เต็มเลย นะฮะพอเพื่อนจะมาเราก็ย้ายฟืนนี่ครับมาไว้ทางนี้เลย นี่นะครับ ได้ฟืนไม้พยุงเต็มๆเลยนะครับ นี่คือไม้พยุงล้วนๆเลยนะครับ เนาะ นี่คือสวนนะครับ อยู่ในพื้นที่บ้าน หนองหัวแรดนะครับตำบลหนองปลาไหลอำเภอบางละมุงชลบุรี นะครับค่อยๆทำไป ทีละเล็กทีละน้อยนะครับนี่นะครับ ฝั่งนี้ก็40 ตารางวานะครับเป็นที่แบ่งล็อกขายนะครับเราซื้อไว้ปลูกบ้านนะครับ เป็นบ้านสวน แล้วก็นี่ก็ตัดต้น ตะขบออกแล้วนะครับ ทางฝั่งนี้ก็จะมีอะไรบ้างนะครับ ผมก็ลงกล้วยนะครับนี่ได้กล้วย เยอะเลยนะครับ นี่นะกล้วย ครับ ปลูกเป็นกอๆเลยนะครับ นะครับ แล้วก็นี่ต้นตะขบก็ตัดออกแล้วเดี๋ยวต้องโค่นออกเลยนะครับเพราะว่าจะปลูกบ้านนะครับ แล้วก็นี่ครับที่ผมให้ดูนะครับสักทอง มันโตสูงไวสูงเร็วนะครับ อันนี้ก็กล้วย เฮ้ยยียายคอส้มต้มอ่ะอันนี้ กล้วยไอตระปุกไว้ไม่ใช่กล้วยครับอ้อย <laughs> นี่อ้อยนะครับสุพรรณ50นะครับ นะ ลุยป่าซึ่งนี่ฮะนี่ก็เริ่ม เดี๋ยวสักพักให้มันเหลืองๆนะค่อยตัดนะครับ นี่นะครับโอ้มีไก่ด้วยครับกุ๊ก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 โอ้สงสารไก่ชน นะฮะ และนี่คือมอฮอกานีนะครับ ต้นตรงมากสูงนะครับ นี่เดี๋ยว ก็ดูไปนะครับนี่มอฮอกานีนะครับ เห็นไหมฮะ เนื้อที่แค่40 ตารางวาก็มีความสุขเลยครับ แค่นี้นะครับ ก็ อยู่ติดกับบ้านอยู่ติดกับสวนเลยสวนบ้านพีพัทยาเนาะ ชุบนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ยังไงก็ฝากด้วยนะครับช่องน้อยๆนะครับช่อง PPN Channel ไม่ค่อยได้อัปโหลดเท่าไหร่นะครับ <laughs> ช่วงนี้ ตื้อครับตันนะครับคอนเทนต์ไม่มี เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชม สวัสดีนะครับ เมียนประเนื้อบัตร